สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูกับแก้วดีกับข้าวเด่นค่ะ เมนูนี้ก็มีชื่อว่าไก่ใต้น้ำค่ะ ไก่ใต้น้ำสูตรอีสานค่ะ แล้ววันนี้จะทำยังไงง่ายหรือยากมีวัตถุดิบอะไรบ้าง และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือไก่เหนียวหรือว่าไก่บ้านค่ะ วันนี้แอดมินซื้อมาอยู่ที่ครึ่งตัวค่ะ ให้พ่อค้านะคะสับเป็นชิ้นๆมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้มาในส่วนของไก่เหนียวหรือไก่บ้านครึ่งตัวค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องค่ะ มีอะไรบ้าง มีหอมแดง มีพริกแห้ง มีกระเทียม มีรากผักชี มีข่าค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ค่ะ จากนั้นก็ต่อด้วยเม็ดผักชีค่ะ แล้วก็ตามด้วยเมล็ดพริกไทย อัตราส่วนแอดมินจะวางไว้ที่ใต้คลิปนะ ต่อไปค่ะโรยในตอนท้ายก็จะมีเป็นใบมะกรูด เป็นผักชีค่ะ ผักชีก็ล้างแล้วก็หั่นมาเรียบร้อย ใบมะกรูดก็ฉีกนะ ส่วนรากก็เอาไปตำค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาเริ่มตำเครื่องค่ะ ก็ใส่เม็ดผักชีแล้วก็ใส่เม็ดพริกไทยลงไปค่ะ จากนั้นก็จะตำให้ละเอียดก่อนค่ะ ต่อไปใส่รากผักชีลงไป ต่อไปค่ะทั้งหมดค่ะใส่ลงไป จากนั้นก็ตำต่อค่ะ เราจะตำให้ทั้งหมดเนี่ยละเอียดเลยค่ะ เราตำมาเรื่อยๆค่ะ ความละเอียดของเครื่องนะคะ เราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรานำไก่ใส่ลงไปในหม้อ จากนั้นก็นำเครื่องแกงใส่ลงไปค่ะ ไก่ใต้น้ำจะต้องเตรียมหม้อแล้วก็เตรียมภาชนะที่ใส่น้ำข้างบน ภาชนะที่ใส่น้ำข้างบนจะต้องปิดหม้อให้มิดนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป จากนั้นก็คนค่ะ น้ำปลาร้าก็อย่าใส่มากนะคะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบน้ำปลาร้านะคะ ใส่แค่นิดเดียว ความเค็มก็จะเติมเป็นน้ำปลาลงไปก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ใครชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรส หรือว่าผงปรุงรสลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็เตรียมเป็นภาชนะแล้วก็รินน้ำใส่ลงไป ขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางแล้วก็ปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ เคี่ยวไปจับเวลาอยู่ที่ 25 นาทีนะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ 25 นาที จากนั้นก็ตัดมาที่ 25 นาที เปิดแล้วก็เอาน้ำออกมา จากนั้นก็ใช้ทัพพีค่ะ คนไก่อีกหนึ่งรอบค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันแบบนี้อีกหนึ่งรอบ น้ำข้างบนเมื่อกี้ 25 นาทีเททิ้งไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำใหม่ใส่ในภาชนะค่ะ จากนั้นก็นำมาวางไว้ต่อก็จับเวลาไปอีกอยู่ที่ 25 นาทีถึง 30 นาทีค่ะ แต่แอดมินจะเอาแค่ 25 นาทีพอค่ะ พอเปิดขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้เตรียมใบมะกรูดแล้วก็ผักชีค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นก็คนต่อค่ะ คนให้ทั้งสองส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ก็จะได้เป็นไก่ใต้น้ำที่มีน้ำคุกกิกแบบนี้นะ อย่าลืมนะคะ อัตราส่วนของเครื่องแกงแอดมินจะวางไว้ที่ใต้คลิปค่ะ มีอะไรส่วนผสมเท่าไหร่ก็ไปหาดูหาจดกันได้นะ ตรงนี้ไก่ใต้น้ำก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจะเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำไก่ใต้น้ำสูตรอีสานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ